ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง LOOKUPBOAT กันอีกแล้วนะครับ ภาพยนตร์ที่ผมจะนำเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวชีวิตของสองแม่ลูก ที่คนเป็นแม่นั้นได้หย่าร้างสามีของตน แล้วเขาก็ต้องอยู่กับลูก โดยคนเป็นแม่นั้นมีเงินจากทางสามีเก่าที่ส่งมาให้ทุกเดือน แต่เธอนั้นเอาเงินที่เก็บไว้ให้ลูกทุกเดือน ได้ไปละลายกับการพนันจนหมด จนคนเป็นลูกนั้นได้ถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือในการหาเงินให้กับเธอ และเมื่อลูกของเธอนั้นได้โตขึ้นมา เขาก็ต้องรับบทบาทหาเงินเลี้ยงแม่ของตนเอง แทนที่เขานั้นจะได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กคนอื่นๆที่สมควรจะได้รับนั่นเองครับ ก่อนที่จะไปรับชมกัน ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ เพื่อทำการไม่ให้เสียเวลา เชิญเพื่อนๆรับชมภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Mother กันเลยนะครับ โดยจะเป็นเรื่องราวของสองแม่ลูกคู่หนึ่ง โดยคนเป็นลูกนั้นเขาได้มีนิสัยใสซื่อบริสุทธิ์ เขาได้มีชื่อว่าชูเฮ และคนนี้เขาก็ได้เป็นแม่ของชูเฮ เขามีหน้าตาดี ผิวพรรณสวย และยังดูเป็นสาว ถ้าหนุ่มๆเห็นก็ต้องตกหลุมรักเขาแน่นอน แล้วเขาก็ได้มีชื่อว่ามิซูมินั่นเองครับ ซึ่งคนเป็นแม่นั้นเขาได้แต่เที่ยวและสนุกไปวันๆ ส่วนพ่อของชูเฮนั้นเขาก็ได้หย่าร้างกับแม่เขาไป ทั้งๆที่พ่อของชูเฮนั้นได้ส่งเงินมาให้กับชูเฮตลอดทุกเดือน แต่คนเป็นแม่นั้นคิดถึงตัวเองมากเกินไป และได้นำเงินส่วนนั้นไปเที่ยวเล่นการพนันจนหมดนั่นเองครับ แล้วคนเป็นแม่นั้นก็ไม่สนับสนุนให้ชูเฮนั้นไปเรียนหนังสือ เนื่องจากคนเป็นแม่นั้นได้มองว่าสิ้นเปลืองจนเกินไป อยู่มาวันหนึ่งสองแม่ลูกนั้นก็ได้ไปบ้านตายาย เพื่อที่จะขอยืมเงินยายและน้า พอเข้าไปถึงสถานการณ์ในตอนนี้ก็ดูเงียบเหงา เนื่องจากมิซูมินั้นเคยได้ยืมเงินจากคนที่บ้านไปจำนวนมาก ซึ่งเป็นจำนวนเงิน สองแสน เยน ซึ่งตีเป็นเงินไทยราวๆ ห้าหมื่น กว่าบาท แล้วหลังจากนั้น ยายแล้วนะก็ตัดสินใจว่ายังไงก็ไม่ให้เงินกับมิซูมิ เกรงว่าถ้าให้เงินไปแล้ว มิซูมินั้นก็จะเอาเงินส่วนนั้นไปเที่ยวและเล่นการพนันอีก หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็ได้ไปร้านตู้เกม แล้วเอาเงินที่เหลือนั้นไปเล่นกับตู้เกมหยอดเหรียญจนหมดนั่นเองครับ ในระหว่างที่สองแม่ลูกนั้นกำลังเดินออกจากร้าน ก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขานั้นกำลังเล่นตู้เกมอยู่ มิซูมินั้นได้เดินเข้าไปทักทายกับผู้ชายคนนั้น แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็ได้มีชื่อว่าเลียว แล้วดูเหมือนกับว่าสองคนนั้นได้พูดถูกคอกัน แล้วมิซูมินั้นก็ได้ชวนเลียวไปที่ห้องของเขา โดยเขาสองคนนั้นก็ได้ดื่มสังสรรค์กันต่อ โดยไม่สนใจชูเฮกันเลย ในระหว่างนั้นชูเฮที่กำลังเล่นเกมอยู่ มิซูมิก็ได้ใช้ชูเฮนั้นไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้เขาหน่อย โดยชูเฮนั้นก็ว่านอนสอนง่าย ก็ได้ออกไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กับมิซูมิและเลียว พอชูเฮนั้นได้กลับมาถึงที่ห้อง แต่กลับได้ยินเสียงมิซูมิและเลียวนั้นกำลังมีอะไรกันอยู่หลังบานประตู แล้วเช้าวันต่อมา มิซุมินั้นก็ได้ขอร้องชายคนหนึ่งให้ดูแลชูเฮ เนื่องจากเขานั้นไปทำธุระต่างจังหวัด และชายคนที่จะดูแลชูเฮนั้นเขาได้มีชื่อว่าอูจิตะ หลังจากนั้นอูจิตะก็ได้ซื้อของกินมาให้กับชูเฮ แล้วอูจิตะก็ได้พาชูเฮนั้นไปอยู่บ้านของเขาด้วย และเขาก็ได้อ้างไปว่าบ้านของเขานั้นกำลังมีปัญหา และอูจิตะนั้นก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อน เหลือเพียงแค่ชูเฮเท่านั้นที่อยู่บ้านคนเดียวนั่นเองครับ จากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปจนตกดึก ชูเฮก็ได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งๆที่ดิบอยู่ เนื่องจากห้องของชูเฮนั้นไม่มีแก๊ส ในระหว่างนั้นก็ได้มีโทรศัพท์ดังขึ้น พอชูเฮนั้นได้รับสายโทรศัพท์ ก็ได้ยินเป็นเสียงของมิซุมิ แล้วเขาก็ได้บอกกับชูเฮว่า ให้เอาเงินก้อนสุดท้ายนั้นโอนเงินมาให้กับเขาหน่อย ถ้าไม่โอนมาก็จะกลับบ้านไม่ได้ หลังจากนั้นมิซุมิก็ได้วางสายโทรศัพท์ลง แล้วเขาก็ได้กลับไปสังสรรค์กับพวกเพื่อนๆต่อ แล้วชูเฮนั้นก็ได้เดินออกจากห้องไปในยามวิกาล ไปยังตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อที่จะโอนตังให้กับมิซุมิหรือแม่ของเขานั่นเองครับ หลังจากที่โอนเงินเสร็จ ชูเฮนั้นก็ได้กลับไปเล่นเกมที่บ้านเหมือนเดิม ในระหว่างที่ชูเฮนั้นเล่นเกมอยู่นั้น ไฟฟ้าที่ห้องของเขานั้นก็ได้ถูกตัดลง แล้วทำให้ชูเฮนั้นไม่รู้จะทำอะไรต่อ และเขาก็ได้หลับไป เช้าวันต่อมา มิซุมิและเรียวก็ได้กลับมาถึงที่ห้อง และมิซุมิก็แปลกใจว่าทำไมชูเฮยังอยู่ที่ห้อง ทำไมไม่ไปอยู่กับอูจิตะล่ะ แล้วชูเฮก็บอกว่าผมไม่ใช่ลูกของเขา เขาเลยไม่พาไปอยู่ด้วย แล้วมิซุมิก็ได้นัดกับอูจิตะไว้ไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง พออูจิตะได้มาถึง แล้วเขาก็ได้มานั่งโต๊ะเดียวกับสองแม่ลูก แล้วเรียวที่อยู่โต๊ะข้างๆนั้นก็ได้มานั่งร่วมโต๊ะด้วยกัน พอเรียวนั้นก็ได้มาถึงที่โต๊ะ เขาก็ได้บอกว่าผมนี่แหละแฟนของมิซุมิ มิซุมิและเรียวนั้นก็เริ่มใส่ร้ายให้กับอูจิตะ ว่าในระหว่างที่มิซุมินั้นไม่อยู่ อูจิตะนั้นได้ทำร้ายร่างกายชูเฮ แล้วอูจิตะนั้นก็ได้บอกว่าที่พูดออกมานั้นไม่เป็นเรื่องจริงเลย แล้วอูจิตะนั้นก็ได้ไปบอกกับชูเฮว่า บอกกับพวกเขาไปสิว่าไม่เป็นเรื่องจริง แล้วชูเฮก็บอกว่าที่เรื่องอูจิตะทำร้ายร่างกายนั้นเป็นเรื่องจริง แล้วเรียวก็ขู่อีกว่าถ้าอูจิตะนั้นไม่ยอมให้เงินค่าทำขวัญกับพวกเขา เรียวนั้นจะประจานคนอื่นให้รู้ว่าอูจิตะนั้นทำร้ายร่างกายเด็กนั่นเองครับ อูจิตะนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะพาทั้งสามคนนั้นไปที่บ้าน แล้วมิซุมินั้นก็ได้เรียกค่าทำขวัญในราคา หนึ่งแสน เยน ตีเป็นเงินไทยราวๆประมาณ สามหมื่น บาท แล้วอูจิตะนั้นก็ได้ขอตัวไปเอาเงินที่ชั้นสองของบ้าน พอผ่านไปสักพัก เรียวก็รู้สึกแปลกๆว่าอุจิตะนั้นไปนานเกินไป แล้วเขาก็ได้ไปตามตัวของอุจิตะมา หลังจากนั้นก็ได้เกิดการต่อสู้ระหว่างเรียวและอุจิตะ แล้วอุจิตะนั้นก็เป็นฝ่ายที่ถูกมีดแทงไปที่ท้อง แล้วก็นอนแน่นิ่งไป จึงทำให้เรียวและมิซุมินั้นได้หนีความผิดและหนีไปยังต่างเมืองและทำตัวหลบๆซ่อนๆนั่นเองครับ หลังจากนั้นเรียวก็ได้ไปทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดที่โรงอาบน้ำออนเซ็น แล้วช่วงพักเที่ยงเรียวก็ได้นำอาหารเหลือจากที่ทำงานมาให้มิซุมิและชูเฮได้กิน พอผ่านไปหลายๆวันมิซุมินั้นก็เริ่มเบื่อหน่าย แล้วก็ได้โทรไปหาคนที่บ้าน เพื่อที่จะถามข่าวคราวทางบ้านว่าสบายดีไหม แล้วยายก็ได้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน แล้วก็มีอุจิตะนั้นได้แวะมาถามหาเธอด้วย แล้วทำให้เธอรู้ว่าอุจิตะนั้นยังไม่ตาย และอุจิตะนั้นก็ไม่คิดที่จะเอาเรื่องเอาราวกับเหตุการณ์ในวันนั้น ทำให้เธอนั้นได้รีบวิ่งไปบอกกับเรียว ว่าพวกเขานั้นไม่ต้องหลบๆซ่อนๆกันอีกแล้ว ในตอนนี้พวกเขานั้นไม่มีเงินติดตัวกันเลย พอตกดึกเรียวก็ได้ไปขโมยเงินที่โรงอาบน้ำออนเซ็น พอเรียวได้เงินมา พวกเขาทั้งสามคนนั้นก็ได้เก็บข้าวเก็บของแล้วหนีออกจากเมืองนี้ไป หลังจากนั้นเขาทั้งสามคนก็ได้ใช้เงินที่ขโมยจากโรงอาบน้ำออนเซ็นนั้น เอามาเช่าโรงแรมหรูกันอยู่และได้ใช้ชีวิตอยู่สุขสบาย แล้วในค่ำคืนนั้น ในระหว่างที่ทั้งสามคนนั้นกำลังจะเข้านอน แล้วอยู่ๆมิซุมิก็ได้มีอารมณ์อยากมีอะไรด้วยกับเรียว แล้วชูเฮนั้นก็รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็ได้ลุกออกจากที่นอน เพื่อไปนอนในอ่างอาบน้ำคนเดียว เช้าวันต่อมามิซุมิก็ได้สั่งชูเฮนั้นไปขอตังค์ที่พ่อแท้ๆของเขา แล้วชูเฮก็ได้อ้างไปว่าจะเอาเงินนั้นไปทัศนศึกษากับที่โรงเรียน พ่อแท้ๆของชูเฮนั้นรู้ดีว่ามิซุมินั้นทำหน้าที่ของแม่ไม่ค่อยดีนัก พ่อแท้ๆก็ได้ชวนชูเฮนั้นไปอยู่กับเขาด้วย แต่ชูเฮนั้นก็กลับปฏิเสธและเลือกที่จะอยู่กับแม่ของเขา เพราะว่าชูเฮนั้นเขาเป็นห่วงแม่ของเขามาก พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้คว้าตัวชูเฮมากอด แล้วเขาก็ได้นำเงินจำนวนหนึ่งให้กับชูเฮไปใช้ หลังจากนั้นเขาทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปยังคอนโดของน้า และมิซุมินั้นก็ได้บังคับชูเฮไปขอยืมเงินของน้ามาอีก พอน้าได้เห็นชูเฮนั้นไม่ได้ไปเรียนหนังสือ ก็ได้รู้สึกสงสารในตัวชูเฮ แล้วน้าของเขาก็รู้ดีว่าชูเฮนั้นเป็นเด็กดี ใส่ซื่อบริสุทธิ์ แต่ก็ได้รู้สึกเสียใจที่มีมิซุมินั้นเป็นแม่ของเขา น้าเลยหมดความอดทนกับมิซุมิก็เลยลงมายังด้านล่างของตึก แล้วก็ได้เจอกับมิซุมิเข้า เธอเลยเดินเข้าไปตบหน้าของมิซุมิ โทษฐานเป็นแม่ที่ไม่ดี และได้ใช้ชูเฮนั้นมาทำอะไรแบบนี้อีก ก็ได้นำเงินนั้นมาปาใส่มิซุมิ แล้วน้าก็ได้พูดทิ้งท้ายว่า หลังจากนี้อย่าให้มาเห็นหน้าอีก หลังจากนั้นมิซุมิก็ได้นำเงินที่ได้มานั้นมาเล่นตู้เกมอีกครั้งหนึ่ง จนเงินที่มีอยู่ในตอนนี้แทบจะหมดตัว แล้วสองแม่ลูกนั้นก็ได้กลับมาที่โรงแรม แต่มิซุมินั้นก็ได้ทะเลาะกับเลียว เนื่องจากมิซุมินั้นได้บอกกับเลียวว่าตอนนี้กำลังท้อง แต่เลียวก็ไม่เชื่อว่าลูกในท้องนั้นคือลูกของเขา แล้วบอกให้มิซุมินั้นไปทำแท้งแต่มิซุมินั้นก็ได้ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ทำแท้งเด็ดขาดชูเฮได้เห็นแบบนั้นก็ได้นำตัวเองนั้นมาขวางช่วยแม่ของเขาแล้วทำให้ชูเฮนั้นได้ถูกทำร้ายร่างกายไปอีกคนนึงแล้วเลียวนั้นก็ได้เก็บข้าวเก็บของของเขานั้นหนีออกจากโรงแรมหลังจากที่เลียวได้ออกไปเจ้าของโรงแรมนั้นก็เข้ามาดูเนื่องจากมีเสียงดังลั่นไปทั่วโรงแรมของเขาแล้วก็ได้ถามมิซุมิว่าเป็นอะไรหรือเปล่า หลังจากนั้นมิซุมินั้นก็มีความคิดที่จะจับเจ้าของโรงแรมนั้นมาเป็นสามีของเขาแล้วมิซุมิก็ได้สั่งให้ชูเฮนั้นไปซื้อเบียร์ให้กับเขาหลังจากที่ชูเฮนั้นได้ออกห้องไป มิซุมิและเจ้าของโรงแรมนั้นก็ได้สานสัมพันธ์กันทันที แล้วมิซุมินั้นก็ได้หวังว่าเจ้าของโรงแรมนั้นจะให้เธอพักอยู่ที่นี่แบบฟรีๆแต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าของโรงแรมก็ให้สองแม่ลูกนั้นได้นอนเต็นท์หลังโรงแรมแทนแล้วมิซุมินั้นก็ไม่มีทางเลือกมากนักเขาก็เลยต้องจำใจที่จะนอนเต็นท์หลังโรงแรมไปก่อนนั่นเองครับห้าปีผ่านไปชูเฮนั้นก็ได้เติบโตเป็นหนุ่ม แล้วก็มีน้องสาวตัวเล็กน่ารักอีกหนึ่งคนเธอได้มีชื่อว่าฟูยุกะแต่ว่ามิซุมินั้นก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ไม่สนใจลูกๆอีกแล้วชูเฮในฐานะที่โตเป็นพี่ชายก็ได้ทำหน้าที่ดูแลฟูยุกะแทนแม่ของเขาโดยที่พวกเขานั้นก็ยังไม่มีเงินที่จะเช่าห้องพักเลยได้อยู่แบบอดอยากกันมาตลอดพวกเขาทั้งสามคนนั้นเลยจำใจที่ต้องอยู่ข้างถนนในขณะนั้นเองก็ได้มีนักสังคมสงเคราะห์ได้ผ่านมาเห็นมิซุมิพอดีโดยเขานั้นได้มีชื่อว่าอายะในตอนนี้นั้นดูท่าทางของมิซุมินั้นดูเหมือนไม่ค่อยสบายแล้วอายะก็ได้พาสามแม่ลูกนั้นไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วทำการรักษา หลังจากนั้นมิซุมิก็อาการดีขึ้นแล้วอายะก็หาห้องนอนให้กับสามแม่ลูกแล้วอายะก็ได้พาชูเฮนั้นไปเรียนหนังสือเหมือนกับคนอื่นๆเขา แล้วเพื่อนๆในห้องนั้นก็ต้อนรับเขาเป็นอย่างดีแต่ชูเฮนั้นกลับมีทักษะในการเข้าสังคมนั้นไม่ค่อยดีนักซึ่งเขานั้นเป็นคนพูดน้อยและไม่ค่อยสุงสิงกับใครแล้วมาวันหนึ่งชูเฮนั้นกำลังสอนหนังสือให้กับฟูยุกะก็ได้มีเสียงคนมาเคาะประตูหน้าห้องพอชูเฮนั้นได้เปิดประตูมาก็ได้เจอกับเรียวที่เป็นอดีตสามีของมิซุมิแล้วเรียวเนื่องจากเขานั้นได้หมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ได้ทำตัวตีเนียนมาอาศัยอยู่ด้วยพอมิซุมินั้นได้กลับมาถึงที่ห้องเขาได้ไล่เรียวออกมาจากห้องของเขาไปแต่สุดท้ายนั้นมิซุมิก็ได้ใจอ่อนและให้อภัยให้กับเรียว หลังจากนั้นเรียวก็ได้ไปกู้เงินนอกระบบเพื่อมาใช้จ่ายชีวิตในประจำวันแต่ก็ดูเหมือนว่าชีวิตพวกเขานั้นกำลังจะดีขึ้นพอผ่านไปไม่นานเงินที่กู้นั้นก็ได้หมดลงมิซุมิและเรียวเขาได้ทำการเก็บข้าวเก็บของเนื่องจากในตอนนี้นั้นเขาไม่มีเงินที่จะไปใช้ให้กับเจ้าหนี้ของเขา และชูเฮก็รู้สึกเสียดายที่นี่มากๆแต่ก็ต้องย้ายหนีตามเคยและชูเฮก็บอกว่าผมขออยู่ที่นี่ต่อได้ไหมและมิซูมินั้นก็ไม่อนุญาตให้ชูเฮนั้นอยู่ที่นี่ต่อทำให้ชูเฮนั้นไม่สามารถขัดคำสั่งของแม่ของเขาได้เลยแล้วชูเฮก็ได้ทิ้งข้อความไว้ให้กับอายะซึ่งก็ได้เขียนไว้ว่าผมขอโทษพออายะได้เห็นข้อความที่ชูเฮนั้นได้เขียนเอาไว้ก็ได้รู้สึกเสียใจที่ชูเฮนั้นต้องมาเจออะไรแบบนี้หลังจากนั้นเขาทั้งสี่คนก็ได้เดินเร่ร่อนตามเคยแล้วเรียวก็ได้บอกมิซูมิว่าในตอนนี้นั้นไม่สามารถอยู่กับเธอได้อีกแล้วเพราะว่าเจ้าหนี้นั้นกำลังไล่ตามตัวเขาอยู่แล้วเจ้าหนี้นั้นก็ได้ตามมาถึงครอบครัวของเรียวแล้วแล้วเรียวก็ได้ฝากให้ชูเฮนั้นดูแลมิซูมิและฟูยุกะในตอนที่เขานั้นไม่อยู่แล้วเรียวก็ได้เดินจากไปมิซูมิเห็นอย่างนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ร้องไห้เสียใจที่เรียวนั้นได้จากเขาไปอีกครั้งหนึ่งหกเดือนต่อมาชูเฮนั้นก็ได้ไปทำงานที่อู่แห่งหนึ่งเขาก็ได้ขยันทำการทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินเลี้ยงมิซูมิและฟูยุกะเนื่องจากมิซูมินั้นนอนรอใช้เงินของชูเฮเพียงอย่างเดียวแถมเธอก็ยังขี้เกียจและติดการพนันเหมือนเดิมแล้วเธอก็บังคับให้ชูเฮนั้นไปเบิกเงินล่วงหน้าอยู่บ่อยครั้งจนเจ้านายก็ได้ถามถึงเหตุผลที่เบิกเงินล่วงหน้าไปทุกเดือนแต่ชูเฮนั้นก็ไม่ยอมเอ่ยปากให้กับหัวหน้าเขาฟังหลังจากนั้นชูเฮก็ได้กลับไปที่ห้องของเขาและเขาก็ได้บอกกับมิซูมิว่าครั้งนี้นั้นเบิกเงินล่วงหน้าไม่ได้มิซูมิได้ยินแบบนั้นก็สั่งให้ชูเฮไปขโมยของที่ออฟฟิศมาหลังจากนั้นพอตกดึกชูเฮนั้นก็ได้ออกไปขโมยของที่ออฟฟิศพอหัวหน้ามาเห็นเขาก็สามารถจับได้คาหนังคาเขาหัวหน้านั้นโมโหมากที่เห็นชูเฮนั้นทำตัวแบบนี้แล้วหัวหน้าก็ได้พาตัวของชูเฮนั้นไปที่ห้องนอนของมิซูมิแล้วก็ได้ต่อว่ามิซูมิว่าเป็นคนยังไงสอนลูกให้ลักขโมยของแล้วเธอนั้นก็ไม่ยอมทำการทำงานและมัวแต่เอาเงินนั้นมาเล่นการพนันแล้วก็ได้ใช้เงินเดือนของชูเฮนั้นไปวันๆแล้วมิซูมินั้นก็ได้ทำตัวน่าสงสารใส่หัวหน้า จนหัวหน้าของเขานั้นได้ใจอ่อนแล้วได้ชวนสามแม่ลูกนั้นมารับประทานอาหารที่บ้านของเขาแล้วหัวหน้าก็ชวนให้มิซูมินั้นได้ทำงานที่ออฟฟิศของเขานั่นเองครับแล้วเช้าวันต่อมามิซูมิก็ได้จัดเก็บเอกสารอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีข้อความจากเลียวส่งมาหาเขาซึ่งได้เขียนข้อความไว้ว่าช่วยฉันด้วยตอนนี้ฉันกำลังติดหนี้อยู่ ห้าแสน เยนตีเป็นเงินไทยราวๆประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้าเขาไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ครอบครัวของเลียวนั้นจะตกอยู่ในอันตรายนั่นเองครับมิซูมินั้นด้วยความเป็นห่วงแล้วเธอก็หาวิธีที่จะช่วยเลียวแล้วจู่ๆเธอก็ได้สังเกตเห็นตู้เซฟที่อยู่ในห้องหัวหน้าเธอเดาว่าในตู้เซฟนั้นน่าจะมีเงินพอสมควรที่จะช่วยเลียวได้แล้วสักพักหัวหน้าก็เข้ามายังในออฟฟิศแล้วมิซูมิก็ได้ทำการอ่อยหัวหน้าจนมิซูมิและหัวหน้านั้นได้มีอะไรกันในที่สุดหลังจากทั้งคู่นั้นเสร็จภารกิจแล้วหัวหน้าก็ได้ออกมาทำงานตามปกติแล้วมิซูมินั้นก็ได้เรียกชูเฮมาหาเขาที่ออฟฟิศแล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของเลียวให้ฟังแล้วมิซูมินั้นก็ยื่นกุญแจให้ชูเฮและสั่งให้ชูเฮนั้นไปเอาเงินที่ตู้เซฟมา ด้วยความที่ชูเฮนั้นรักแม่มากและแม่คือทุกอย่างสำหรับเขาชูเฮนั้นก็เลยไปขายตู้เซฟและนำเงินมาให้กับแม่ของเขาแต่เงินที่ได้มานั้นก็ไม่มากพอที่จะช่วยเลียวได้สามแม่ลูกก็ได้เก็บข้าวเก็บของและอพยพกันหนีตามเคยแล้วในระหว่างที่สามแม่ลูกเดินไล่อย่างจุดหมายนั้นมิซูมิก็ได้พูดขึ้นมาว่าบ้านของตายายนั้นมีเงินอยู่แต่ถ้าไปขอยังไงตายายก็ไม่ให้เงินอยู่ดีเธอเลยถามชูเฮว่าสามารถฆ่าตายายได้ไหม ถ้าสามารถฆ่าได้ก็จะนำเงินส่วนนั้นมาใช้ แล้วชูเฮนั้นก็ได้ตอบไปว่าได้ในน้ำเสียงที่ตอบไปนั้นก็ยังดูกล้าๆกลัวๆที่โดนยายดุด่าเพราะยายของเขานั้นรักชูเฮเป็นอย่างมากเปรียบเสมือนเป็นลูกคนหนึ่งของเขานั่นเองครับพอได้เดินทางไปถึงหน้าบ้านของตายายมิซูมิก็ได้ถามชูเฮไปว่าใช้เวลานานไหมชูเฮก็ได้บอกไปว่าราวๆประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นชูเฮก็ได้ไปเดินกดกิ่งหน้าบ้านแล้วก็ได้มียายของเขานั้นมาต้อนรับแล้วก็เห็นชูเฮนั้นโตเป็นหนุ่มแล้วเห็นแบบนั้นเลยดีใจและได้ชวนชูเฮนั้นเข้าบ้านแล้วตายายก็ได้ถามถึงหลานสาวฟุยุกะบอกว่าหน้าตาของฟุยุกะนั้นเป็นยังไงคงจะน่ารักมากๆแน่ๆเลยหลังจากนั้นยายของเขาก็ได้ลุกไปเอาขนมทานเล่นที่ห้องครัวให้กับชูเฮ แล้วชูเฮนั้นก็ได้เดินตามยายไปที่ห้องครัวแล้วก็ได้ทำการใช้มีดฆ่ายายแล้วตาก็ได้ยินเสียงยายร้องด้วยความเจ็บปวดตาก็เข้าไปตามที่ห้องครัวแล้วตาก็ถูกฆ่าด้วยน้ำมือของชูเฮด้วยอีกคนนึงหลังจากนั้นชูเฮก็ได้ออกมาพร้อมกับเงินที่ตายายได้เก็บเอาไว้ แล้วสามแม่ลูกก็ได้พากันหนีแล้วซ่อนตัวกันเช่นเคย หลังจากนั้นชูเฮก็ได้ถูกจับลงในข้อดีฆาตกรรมแล้วชูเฮนั้นก็ได้เป็นฆาตกรเพียงอายุสิบเจ็ดปีวีรกรรมที่ชูเฮได้ทำนั้นก็โด่งดังไปทั่วญี่ปุ่น แล้วอายะก็ได้เห็นข่าวของชูเฮเธอถึงกับสลดใจที่เห็นชูเฮทำเรื่องแบบนั้นห้าเดือนต่อมาทนายก็ได้ถามไถ่ความจริงกับมิซูมิว่าเธอเป็นคนบังคับให้ชูเฮนั้นฆ่าตากับยายใช่หรือเปล่าเพราะชูเฮนั้นเขายังเป็นเด็กอยู่ใสซื่อบริสุทธิ์ยังไม่มีความคิดแบบนั้นหรอกเว้นแต่จะมีใครบังคับให้เขาทำแล้วมิซูมินั้นก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วมิซูมิก็ได้บอกกับทนายว่าชูเฮนั้นเป็นคนลงมือฆ่าตากับยายเองด้วยน้ำมือของเขาไม่มีใครมาสั่งเขาทั้งนั้น หลังจากนั้นทนายก็ได้ไปถามไถ่ความจริงกับชูเฮว่าเรื่องที่เธอนั้นฆ่าตากับยายนั้นมิซูมิได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหม และมิซูมินั้นเป็นตัวบงการในการสั่งให้เธอนั้นลงมือฆ่าหรือเปล่าแล้วชูเฮก็ได้บอกว่าผมเป็นคนวางแผนทุกอย่างและลงมือฆ่าเองกับมือโดยแม่ของผมนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยสุดท้ายมิซูมิและชูเฮนั้นได้ถูกศาลตัดสินจำคุกโดยมิซูมินั้นได้จำคุกสองปีหกเดือนส่วนชูเฮนั้นได้จำคุกสิบสองปีต่อจากนั้นมาอายะได้เข้ามาเยี่ยมชูเฮที่คุกแล้วอายะก็ได้เล่าเรื่องของฟุยุกะให้เขาฟังบอกว่ามีคนรับเลี้ยงน้องไปแล้วไม่ต้องห่วงพอชูเฮได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโล่งอกที่ฟุยุกะนั้นไม่ต้องมาเห็นพี่ชายและแม่อยู่ในสภาพเป็นนักโทษแล้วอายะก็ได้ถามไปว่าทำไมถึงยอมข้อกล่าวหาทั้งหมดทำไมไม่พูดความจริงออกไปใช้เวลาติดคุกตั้งสิบสองปีเลยนะชูเฮ แล้วชูเฮก็ได้บอกว่ายังไม่อยากออกไป ถ้าได้อยู่ที่นี่แล้วจะได้มีข้าวกินทุกมื้อ แล้วได้มีเวลาอ่านหนังสืออีกด้วย แล้วอายะก็บอกว่านั่นไม่ใช่เหตุผลหลักๆใช่ไหม บอกความจริงมาเถอะชูเฮ แล้วชูเฮก็ได้บอกว่าผมรักแม่ของผมมาก เพราะแม่นั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างของผม แล้วคำพูดของชูเฮก็ทำให้อายะนั้นอึ้งกันไปเลย หลังจากที่มิซูมิได้ออกจากคุกมา อายะก็ได้ช่วยเหลือและหาที่พักให้กับมิซูมิ แล้วอายะก็บอกให้มิซูมินั้นใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้ลูกสองคนนั้นมีชีวิตที่ดี แล้วมิซูมินั้นก็บอกว่านั่นมันลูกของฉัน ฉันจะทำยังไงก็ได้ ทำให้รู้เลยว่ามิซูมินั้นไม่ได้สำนึกผิดแม้แต่น้อย แล้วเธอก็ไม่ได้เสียใจอะไรเลยที่ตายายนั้นได้เสียชีวิตลง แต่เธอก็แอบเสียใจที่ไม่สามารถช่วยเลียวได้ แล้วทำให้เจ้าหนี้นั้นได้จบชีวิตของเลียวลงนั่นเองครับ แล้วอายะก็ได้เอามือของมิซูมินั้นมาสัมผัสใบหน้าของเขา แล้วได้พูดข้อความที่ชูเฮฝากเอาไว้ว่า ผมรักแม่ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Mother